ฝักนี้แก่จัด นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะ ไม่ต้องถึงแกนมากนะคะ ปาดไปเลยค่ะ ตามชอบเลยนะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ คลุกเคล้าเบาๆให้เข้ากันก็พอ เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ มาทำอาหารกันค่ะ กับครัวสร้างอาชีพ วันนี้เราจะมาตำค่ะ ตำข้าวโพดกันค่ะ ตำข้าวโพดกุ้งสดค่ะเพื่อนๆ มาดูวัตถุดิบค่ะ มีอะไรบ้าง เราจะมีข้าวโพดค่ะ หนึ่งฝักเนาะ เราจะใช้ข้าวโพดหนึ่งฝัก มีกุ้งลวกประมาณแปดตัวค่ะ ลวกพอเด้งๆนะคะ เราจะใส่เส้นมะละกอนิดนึงค่ะ เส้นแครอท แล้วก็ถั่วฝักยาวสักสองฝักค่ะ ก็จะมีกระเทียม มีพริกตามชอบเลยค่ะ ความเผ็ด น้ำตาลปี๊บ ผงชูรสค่ะ มะเขือเทศสักสามลูกค่ะ มะนาวหนึ่งลูก น้ำปลาร้า น้ำปลาค่ะ เรามาตำพร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาเม็ดข้าวโพดก่อนค่ะ เอาสัก เอาสักฝักหนึ่งเนาะ เม็ดข้าวโพดค่ะ ปาดเอาไม่ ไม่ต้องถึงแกนมากนะคะ เอาเฉพาะประมาณนี้นะคะ เอาฝักนี้บ้าง ฝักนี้แก่จัด นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะ ไม่ต้องถึงแกนมากนะคะ ปาดไปเลยค่ะ ตามชอบเลยนะคะ เยอะน้อย ประมาณนี้พอเนาะ กุ้งแปดตัว โอเค เรามาตำกันเลยค่ะเรามาตำกันเลยค่ะ ใส่พริกลงไปค่ะ ประมาณ ห้าหก เม็ดเนาะ ตามชอบความเผ็ด กระเทียมค่ะ สักสี่กลีบ สี่กลีบ ใส่ชูรสลงไปด้วยค่ะ จะได้ตำละเอียดง่ายๆเนาะ ชูรสหนึ่งช้อนชา ตามชอบเลยนะคะ ตำใส่น้ำตาลปี๊บแล้วลงไปเลยค่ะ ใส่มะเขือเทศค่ะเพื่อนๆ ใส่มะเขือเทศสักสองสามลูกค่ะ แถมลูกเล็กลูกหนึ่งเนาะ มะนาวค่ะ มะ มะนาว ใส่เปลือกลงไปด้วยสักชิ้นหนึ่ง มะนาวสัก ถ้าสามชิ้นนะลูกมันใหญ่เนาะ ถ้าสามชิ้นจะเปรี้ยวมากเลยนะ สองชิ้นครึ่ง ถั่วฝักยาว ตำถั่วฝักยาวให้บุบๆก่อนค่ะ ตำ มะเขือเทศให้บุบก่อนค่ะ ประมาณนี้เนาะ ปรุงรสเลย เราก็จะใส่ น้ำปลาร้าต้มสุกลงไปค่ะ สัก หนึ่งทัพพี ใส่น้ำปลานิดหน่อยค่ะ เราจะเอารสชาติไหนเราชิมดูก่อนนะคะ เราจะตำเครื่องปรุงแล้วเราก็จะชิมดูก่อนว่ารสชาติตามที่เราต้องการหรือเปล่า เปรี้ยวหวานก็ว่าไปค่ะ ชิมดูค่ะ เปรี้ยว เพราะว่า มะนาวเราลูกใหญ่เนาะ เค็มได้แล้วค่ะ ขาดหวานนะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้เปรี้ยว ใส่น้ำตาลเพิ่มเข้าไปน้ำตาลเรา มันเป็นก้อน โอเค รสชาติตามที่เราต้องการแล้วค่ะ ความเค็มได้แล้ว เปรี้ยวหวานได้แล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่ ใส่เส้นมะละกอ เส้นมะละกอลงไปเลย เส้นมะละกอนิดหน่อยค่ะ แครอทนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดลงไปเลย นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามชอบเลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ คลุกเคล้าเบาๆให้เข้ากันก็พอ เสร็จแล้วค่ะ ตำข้าวโพดกุ้งสดของเรา จัดจานเสิร์ฟเลยค่ะ ตักใส่ ชามเลยเนาะ ข้าวโพดเน้นๆ ข้าวโพดเน้นๆค่ะเพื่อนๆ ตักใส่จานเสิร์ฟประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ รสชาติจะออกเปรี้ยวหวานนะคะ รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆลองตำดูนะคะ แซ่บๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ